เย้ เป็นไงล่ะครับผมบอกแล้วไงว่า เรื่องของเราเนี่ยไม่แพ้พี่ๆทั้งสองเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ คุณชายหมอกับนางสาวศรีสยามมาทั้งที เราก็ต้องมีข่าวอื่นๆมาอัปเดตกันด้วยสิ
ไปดูกันเลยครับ
ดูเลยค่ะ
โอ้ยแดง อย่าลืมติดตามชมละครของเรานะครับ สุภาพบุรุษจุฑาเทพในตอนคุณชายพุทธิพัฒน์ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หลังรายการสีสันบันเทิงนี่แหละ
ก็วันพรุ่งนี้เสนอเป็นตอนแรกแล้วนะคะ ยังไงฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ อุ้ย มาทำอะไรกันคะเนี่ย คุณชายเล็ก คุณชายพี เอาไม่พูดด้วย ไหนๆก็มาแล้ว มีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะ
ก็ ฝากติดตามชมสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรัชชานนท์นะครับ ต่อจากเรื่องพุทธิพัฒน์
ยัง
และคุณชายรณพีนะครับ ต่อจากพี่ชัยพัฒน์และพี่ชัยเล็กครับ
งั้นพวกเรา
เราสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
และนางงามคนสวย
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ